สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กิ๊กก็จะมารีวิวสกินแคร์แบบไม่มีคอนเทนต์แล้วกัน คือบอกตรงๆเลยว่ามันใช้ดีแล้วก็มันดียังไง เอาง่ายๆเลย คือจะบอกว่าตัวสกินแคร์ตัวนี้นะคะ มันสามารถใช้ได้ทั้งเช้าเราก็เย็นนะจ๊ะ ตัวนี้ก็คือแต่แดนปริ้ง <laughs> ใส่ซาวเองนะ คือตัวเซรั่ม sp ไฮยาเซรั่มแล้วก็ sp Oil Control Serum นะจ๊ะ อืม กิ๊กจะมาบอกว่า สอง ตัวนี้มันดียังไง เริ่มต้นที่จาก sp Oil Control Serum เลยนะคะ น้องก็จะเป็นกล่องเขียวๆแบบนี้ ราคาขวดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะบอกว่าตัวนี้มันดียังไง ตัวนี้นะคะสามารถเป็นตัวเซรั่มเนื้อบางเบาซึมไวนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะ ตัว Oil Control เนี่ยนะคะ จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำรอยแดงรอยสิวนะคะสำหรับใครที่เป็นฝ้าแล้วก็เป็นสิวอักเสบเนี่ยสามารถใช้ได้ลดได้ดี ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยหน้ากิ๊กนะจะเป็นสิวอักเสบใช่ไหมกิ๊กก็จะใช้เป็นตัวยาแต้มสิวตัวนี้ แต่เมื่อที่เราทายาแต้มสิวมากๆ หรือว่าบ่อยครั้งเนี่ยก็จะทำให้ผิวแห้ง แล้วก็จุดตรงส่วนนั้นนะคะ ลอกออกมาคือจะทำให้ผิวเราบางกิ๊กพี่ที่รู้จักเนี่ยแนะนำให้ใช้ sp Oil Control Serum ตัวนี้นะคะ ปัญหาพวกสิวฝ้าอะไรเงี้ยก็ลดลงไปเลยนะคะ ซึ่งเนื้อตัวเซรั่มจะเป็นเนื้อตัวเซรั่มที่บางเบามากทุกคนดูดูนะ น้องจะเป็นตัวเซรั่มแบบใสๆอ่ะ คือทาทาแบบว่านี่ทาลงไปเลยคือแบบซึมไวมากทุกคนดูนะ คือไม่หนักหน้ากิ๊กถึงบอกว่าตัวเซรั่มตัวนี้สามารถทาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นคือเราสามารถบำรุงไปได้เลย ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำเลยก็เป็นตัวนี้เลยค่ะ sp ไฮยาเซรั่มคือตัวนี้จะบอกว่าดีมาก ใช้แทนการมาร์กหน้าได้เลยนะคะ ตัว sp ไฮยาเซรั่มเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยนุ่มอิ่มฟูดูอิ่มน้ำ คือตัวนี้กิ๊กบอกเลยว่ากิ๊กรักมาก กลางคืนเนี่ยนะโบกไปเลยโบกไปเลยแบบว่าตื่นมานี่หน้านุ่มฉ่ำดูอิ่มน้ำมากเลยนะคะ อย่างเช่นเราเนี่ยนอนดึกพักผ่อนน้อยหรือมีการดื่มแอลกอฮอล์อะไรประมาณนี้โดนแดดอะไรเงี้ยทำให้ผิวแห้งนะคะ เช้ามาเนี่ยทำให้หน้าของเราเนี่ยกร้านทาแป้งทาเครื่องสำอางเนี่ยไม่ติดนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยทาได้ตั้งทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลย เนื้อก็จะเหมือนกันเป็นเนื้อเซรั่มกิ๊กถึงบอกว่าทำไมถึงทาได้เช้าเย็นนะทุกคนดู น้องเป็นเนื้อเซรั่มเหมือนกัน ซึมไวดูสินี่ตัวครีมเนี่ยนะคะ ซึมไวมากดูนี่นี่ไม่เหนียวไม่หนักหน้า พอเราทาตัวเซรั่มตัวนี้แล้วเราสามารถทากันแดดหรือว่าทาบำรุงตัวอื่นเนี่ยได้เลยนะคะ คือใครสำหรับใครที่มีครีมที่ใช้อยู่แล้ว และอยากใช้ตัวเซรั่มนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ควบคู่กันได้เลย เพราะเนื้อน้องเป็นเนื้อเจล ซึมไวสัมผัสง่ายแบบว่าสามารถทาผสมกับครีมตัวอื่นได้นะคะ คือตัวนี้แนะนำเลยนี่คือใช้ดีมากตัวกิ๊กเองนี่ใช้มาสี่ปีแล้วใช้เองขายเองคือตอนแรกอะก็คือสต็อกมา สต็อกมาใช้เองเนี่ยแหละปรากฏมันใช้ดีก็เลยบอกต่อเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็ลองใช้ดูเนี่ยคือเฮ้ยมันดีจริงมันดีจริงกิ๊กรักตัวนี้มากเลยบอกเลยตัว sp ไฮยาแต่ถ้าจะให้ดีนะคะต้องใช้คู่กันเลยนะสองตัวนี้เพียงเซตละสามร้อยบาทสามร้อยบาทคือสวยจริงๆสวยจริงๆเนี่ยกิ๊กแนะนำเพื่อนให้ใช้นะเพื่อนอะหลงรักไปแล้วแล้วทุกวันนี้นางก็สต็อกทีเป็นสิบสิบขวดเลยคือใช้ดีจริงๆเนี่ยตอนนี้กิ๊กกำลังจะแต่งหน้านะกิ๊กก็จะลงตัว sp ไฮยาเซรั่มแล้วก็ sp Oil Control Serum เนี่ยสองตัวนี้ก่อนแต่งหน้าคือเป็นการบำรุงก่อนเพราะว่าวันนี้เราออกไปข้างนอกอะเราไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรมั่งเราก็บำรุงไปเลยเช้าแล้วก็เย็นยิ่งสาวๆอย่างเราอายุวัยสามสิบกว่าแล้วเนี่ยเซลล์ผิวเนี่ยก็มีการเสื่อมสภาพลงไปแล้วการบำรุงเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญนะเออกิ๊กก็ฝากไว้ด้วยนะคะแนะนำเลย sp Oil Control Serum แล้วก็ sp ไฮยาเซรั่มคือสองตัวเนี่ยใช้ดีมากใช้ดีเลยมาบอกต่อใช้ดีจนต้องขายคือของดีก็บอกว่าดีนะคะเรามีอะไรดีๆเราก็มาแลกเปลี่ยนแนะนำกันนะ